สวัสดีครับผมช่องซูชิเอเทนนะครับหรือฉายาซูชิเอเทนเอเทนนะครับ มีมาเบิ้งรถไถครับอยู่งานแข่งเรือตำบลบึงบัวนะครับ นี่มาเบิ้งรถไถของ
อ่า New Holland ค่ะ
เอาพี่ละอธิบาย option ครับ แจ้งมามันนะครับ อ่ะพี่เริ่ม
ค่ะสำหรับสำหรับรุ่นนี้เนาะค่ะ เป็นรถรถไถนิวฮอลแลนด์นะคะ รุ่นที่ที่สามศูนย์ห้าศูนย์พัดนะคะ รุ่นนี้แรงม้าจะอยู่ที่ห้าสิบแรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดของเฮาให้สูงสุดถึงสองร้อยห้านิวตันเมตรอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยรอบต่อนาทีเลยนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันของเฮาให้ สูงสุดถึงหกสิบสองลิตรเลยนะคะ
อืมครับ
สำหรับรุ่นนี้ก็จะแถมฟรีเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ เป็นใบมีดด้านดินหนาหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นผานพวนด้านหลังหนึ่งชิ้น แล้วก็โรตารี่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ
อัน อันนี้แถมให้อีกบ่ครับนี่
แมนแมนค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นชุดของผานพวนเลยค่ะ
ผานพรวนนี่ อ่า ถ้าลูกค้าอยากเป็นผาน อ่า เปลี่ยนเป็นจากผานพรวนเป็นผานบุกเบิกจั่งซี้ก็ได้จ้ะ ก็คือสามารถเลือกอุปกรณ์ได้ค่ะ
อืม option มากมายเลือกอุปกรณ์ได้พร้อมเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชันแถมฟรีอุปกรณ์สามชิ้น
อันนี้ แถมฟรีอุปกรณ์อันนี้เป็นตัวกลางหรือตัวใหญ่ครับ
อ่า เป็นตัวกลางค่ะ เป็นห้าสิบแรงค่ะเหมาะกับงาน
เป็นหาสิบเรื่อง
งานไร่งานนาค่ะ
แม่นค่ะ
อืมครับเหมาะกับงานไร่
แม่น
รุ่นนี้ก็สิเหมาะกับงานหน้างานหน้าที่เป็นงานหน้าดินค่ะ
งานนะ
ที่บ่แม่นงานหน้าน้ำนะคะรุ่นนี้สำหรับรุ่นที่ที่สามศูนย์ห้าศูนย์พันห้าสิบแรงรุ่นนี้ค่ะ
อืม
ราคาเริ่มต้นรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันบาทค่ะถ้าผู้ใดสนใจอยากได้รถ
อีแสน
ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นเป็นแถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ แล้วก็ถ้าไผออกรถกับเฮาเฮาแถมฟรีอันเป็นคูปองน้ำมันให้เพิ่มอีกสองหมื่นบาทนะคะ
ครับโอ้โห option เยอะแยะมากมายครับ สาขา
อ่า สาขาอยู่ อ่า ร้านตั้งอยู่ที่ถมน อ่า ถนนปัทมานนท์ค่ะ ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นตัวแทนของจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าเดียวของ
ครับ
ค่
ร้อยเอ็ด
ถ้า
ะ
ค่ะ
ถ้าดาวนี่ต้องกำเงินมาเท่าไหร่ครับ
อ่า ถ้าดาวน์อะค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจจัดผ่าน อ่า โปรแกรมของไฟแนนซ์เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีส่วนลดให้อีกสี่หมื่นบาทค่ะ ดาวน์เริ่มต้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม
แม่นค่ะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผม
ค่ะ
ยางอ้อมเบิ่งให้ครับ เบิ่งครับสภาพรถใหม่ของนิวฮอลแลนด์นะครับตัวนี้แรงครับ ลุยทุกสภาพนานะครับ เบิ่งครับเบิ่งช่วงท้ายนะครับ หัว copper นี่ครับบอกว่า option เร็วแรงนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแถมนะครับซื้อ นิวฮอลแลนด์ได้ตัวนี้แถมไปเลยนะครับพร้อมกับประแจเบอร์ใหญ่นะครับผม สวยงามครับสวยงามสำหรับนิวฮอลแลนด์สาขาเกษตรวิสัยนะครับ ใครสนใจมาเบิ่งรถได้ครับอยู่ที่ถนนปัทมานนท์เกษตรวิสัยเส้นผ่านเกษตรวิสัยสุวรรณภูมินะครับ ครับ กดกดไลค์กดติดตามครับ ช่องชูชิเอเทนหรือชายาเอชิเอเทนนะครับ สวัสดีครับผม